สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดนะฮะเป็นรถขุดขนาด 12 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO นะครับเป็นรุ่น SK135 SR นะฮะ-2นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว YY06 นะครับผมนี่นะฮะ YY06 แบบนี้นะถ้าเกิดเทียบเท่ากับรถที่เป็นรถบ้านเรานะฮะเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK140 Mark A นั่นเองนะครับSK110 รุ่น 8 นะครับผมแน่นอนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ common rail รุ่นใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับ นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับเริ่มจากนี่เลยนะฮะสเปคด้านหน้าของเขาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดที่มีผานดันนะฮะมาให้เรียบร้อยเลยจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะครับถ้าเกิดหน้างานนะฮะมีการ กดเสานะฮะยกของเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยค้ำได้นะครับแล้วก็เวลาเราใช้งานทำงานเนี่ยเขาก็จะทำงานได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหลักการเนี่ยจะเหมือนกับรถเครนเลยนะฮะที่ว่ามันจะมีขาค้ำเพื่อให้การทำงานของเขาเนี่ยอยู่ทรงตัวนิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหลักการเดียวกันนะแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้ามีงานปรับที่ถมดินเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้ปรับที่ได้ด้วยนะครับดีมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของแท็กนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมีเกียร์ยางนะฮะหุ้มแท็กของเขาเรียบร้อยเลยนะครับถ้าเกิดใช้งานบนถนนนะฮะบนถนนหรือว่าบนพื้นปูนเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าพื้นเนี่ยจะมีรอยนะครับใช้ได้เลยนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยดีมากๆนะฮะเกียร์แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อแยกข้างนอกนะครับใบละ700นะครับผม <laughs> หมดหนี้เนี่ย 3-4 หมื่นลูกค้าโดนแน่นอนฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับนี่นะฮะในส่วนของเฟรมก็สวยนะครับไม่มีรอยผุเลยนะนี่นะฮะหัวเก๋งหน้าตาประมาณนี้นะครับ รอนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับหน้าตาภายในหน้าตาประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ชิปนี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะหน้าตาด้านข้างประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง test ระบบคร่าวๆกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะผมอาจจะลองได้ไม่เร็วเท่าไหร่นะเพราะว่าขับมือเดียวนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีของเยอะนิดนึงนะครับอาจจะลองได้ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ นี่นะฮะขึ้นลงนะฮะความหงายบุ้งกี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสวิงหลบรถนิดนึงนะครับผม นะฮะสวิงซ้ายขวานิดนึงแล้วกันนะฮะโชว์ของนิดนึงนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ กวักเข้ากวักออกนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ แล้วก็ตัวผานดันของเขาเนี่ยปุ่ม control จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะผานดันยกขึ้น ยกลงได้นะฮะกดตัวลอยได้สบายนะครับนี่นะฮะปั๊มถือว่าแรงนะอันนี้เนี่ยเป็นการลองแบบรอบต่ำสุดของเขานะครับเนี่ยนะฮะเป็นรอบต่ำสุดนะ เนี่ยฮะ นะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆนะฮะ ปั๊มเนี่ยถือว่าแรงเลยนะฮะเดี๋ยวมาลองดูตัวเดินกันนิดนึงนะฮะนี่นะครับ เดินหน้า เดินหลังนะฮะ นี่นะครับสู้แรงหมดนะครับ บิดซ้ายบิดขวานิดนึงนะฮะอาจจะลองได้ไม่แรงเท่าไหร่นะเพราะว่ารถหน้าร้านตอนนี้เยอะมากนะครับนี่นะฮะสู้แรงหมดนะครับปั๊มตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าแรงดีปกตินะฮะแล้วก็ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็แรงดีปกติด้วยเช่นกันนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวไปลองดูในส่วนของระบบอื่นกันต่อนะครับ นี่ฮะ นี่ด้านข้างก็จะตีตา135 SR แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับนี่นะฮะรุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถเปิดสวิตช์ได้กว้างแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเดินไปเปิดรอบด้านให้ดูกันอีกทีนึงนะฮะจะได้เห็นภาพกันชัดนะนี่นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของแผงหม้อน้ำก่อนนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะพวกรถญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ยเขาจะมีตัวตะแกรงดักเศษวัสดุเศษฝุ่นนะฮะเข้าไปอุดตันในแผงหม้อน้ำเนี่ยให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะก็ดีมากๆนะเวลาเราเปิดทำความสะอาดเนี่ยเราก็ดึงตัวนี้นะครับดันเข้าไปแล้วก็ดึงออกได้เลยนะฮะก็เจอกับพวกกรองอากาศแล้วก็แผงหม้อน้ำเนี่ยด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ดีมากๆนะออกแบบมาดีนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ มีแผงกันฝุ่นเรียบร้อยนะฮะ นี่เปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับก็เปิดได้กว้างเช่นกันนะครับนี่นะ เปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของสภาพปั๊มเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับแห้งหมดเลยนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะน็อตเนิร์ดเนี่ยเงาวิบวับเลยนะครับ ปั๊มสวยมากนะครับ นี่นะสายไฮดรอลิกก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเวลาเปลี่ยนนะฮะ service เนี่ยก็จะทำได้ง่ายนะครับไม่เหมือนรุ่นเก่านะฮะท้ายสั้นรุ่นเก่าเนี่ย service ยากนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะฮะนี่นะครับเขาจะเปิด service ได้กว้างแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะดีมากๆนะครับแล้วก็ในชุดแพ control อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะก็เปิดได้กว้างเช่นกันนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะ service ได้ยากเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ service ได้ง่ายแน่นอนนะครับนี่นะฮะชุดแพ control ก็สวยนะครับนี่ครับน็อตเนิร์ดเงาหมดนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับและก็ที่สำคัญเจ้าตัวนี้เนี่ยมีตัววาล์วสลับ control ตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับถ้าเกิดถ้าหน้างานนะฮะมีคนขับหลายท่านนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับวาล์วสลับ line control นะครับให้เหมาะกับ คนขับที่หน้างานเราได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้ดีมากๆนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะฮะ นี่นะฮะ เครื่องยนต์ก็ขึ้นด้านนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ หน้าตาด้านบน สวยนะครับแขนเขินนี้ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับเหมือนกับรถขุด 12 ตันทั่วไปเลยนะครับเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับลูกค้าครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi D04FR นะครับตามชื่อที่ได้ติดอยู่ตรงนี้ตรงฝาเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยหมดเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆแบบนี้เนี่ยการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะทำงานได้แน่นและก็เงียบดีมากๆด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะฮะของเจ้าตัว SK 135 SR-2 คันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับอยากจะลองมาขับมาลอง test ตัวจริงที่ร้านแบบนี้นะครับก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรกับไลน์ไว้ให้ตรงนี้ด้านบนซ้ายมือนะครับเนี่ยนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัว SK 135 SR-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ